พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าน้ำหอมมาอยู่บนปกหนังสือพิมพ์ได้ยังไงพี่บอกได้แค่ว่า พี่รู้อะไรและพี่ทำอะไรแค่ไหนเท่านั้น
แล้วพี่รู้แค่ไหนอะ
ก็ ค่ำวันสงกรานต์ ที่เราไปช่วยสมนึกกับลุงทวมด้วยกัน
ใช่ แล้วพี่ก็ไล่แป้ง
ใช่
แล้วไง
เช้าวันต่อมา ก็มีเรื่องร้านทองถูกปล้นใช่ไหมล่ะ
แล้ว
วันนั้น พี่กับหมอสอนไปเยี่ยมดูอาการสมนึกกับลุงทวมด้วยกัน
หายใจลึกๆ
ไม่เจอเลยครับหมอสอน ไม่รู้ว่าสมนึกหายไปไหน
อ้าว แล้วจะเอายังไงเลยเนี่ยฮะ ดูอาการลุงท้วมสิตอนนี้ลุงท้วมแกก็แย่ลงเรื่อยๆแล้วนะ ฉันมีความจำเป็นที่ต้องพาลุงท้วมไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย
แต่สมนึกก็เจ็บหนักเหมือนกัน ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไง
เอางี้แล้วกัน เรามาช่วยกันพาลุงท้วมเนี่ยไปไว้ที่โรงพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไป
ครับ
หมอสอนนายช่าง
น้ำหอม
พี่สมนึกต้องหนีไปเดี๋ยวนี้
พ่อ ไหวไหมไปลงเรือกันจ้ะ
สมนึก ที่ที่พ่อเองควรจะไปอ่ะคือโรงพยาบาลนะ
ไม่ได้ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ ฉันต้องหนีไปให้ไกลไกลมากๆที่ร้านทองเขาใส่ร้ายว่าฉันเป็นคนปล้นร้านทอง
เราจะไปตายดาบหน้า
เดี๋ยวนะน้ำหอม ปรึกษาพ่อผู้ใหญ่หรือยัง
ให้พ่อรู้ไม่ได้นะนายช่าง พี่สมนึกตายแน่พ่อตีกระบาลซ้ำอีกแน่ๆ
บ้านเมืองอ่ะมีคือมีแปร ใครมันจะใส่ร้ายกันได้ง่าย
ตำรวจจะเชื่อฉันหรือเชื่อเถ้าแก่ คนจนไม่เคยชนะคนรวยหรอกหมอ ไปจ้ะ ระวังนะจ๊ะ
ระวังระวัง
ผมว่านะ
นายช่าง นายช่างอย่าห้ามเลย ขืนเช้าพวกเถ้าแก่พาตำรวจมาก็จบเลยนะ เห็นแก่น้ำอบแฟนนายช่าง กับแป้งร่ำเด็กที่นายช่างเคยช่วยชีวิตไว้ ปล่อยพวกเราหนีให้พ้นเงื้อมือพวกร้านทองก่อน ฉันว่าให้ล่ะ ไปพี่สมนึก
ไปจ้ะ
ค่อยๆครับ ช่วยกันช่วยกัน
แป้งไม่คิดเลยว่าพี่น้ำหอมจะแมนขนาดนี้
จริง เราแป้งคิดดู ว่าพี่จะไม่ช่วยเขาได้ยังไง
แล้วพี่จะบอกพ่อว่ายังไง
ก็ตอนนี้ เราช่วยสมนึกให้พ้นจากข้อหาปล้นร้านทองได้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือ ต้องให้กลับมายังไงให้น้ำหอมไม่เสียหาย
บางทีที่พี่สาวกับพี่เขยพี่ก้านเอาพี่น้ำหอมไปลงปกหนังสือพิมพ์แบบนี้ ก็เพื่อให้พี่น้ำหอมดูดีมีเกียรติ ไม่ได้ไปอยู่แบบหลบๆซ่อนๆหรือหนีตามผู้ชายไปตกระกำลำบาก
ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องหาคำอธิบายให้พ่อเข้าใจ